มีบางเรื่องนะครับที่เราต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ แต่ก็มีบางเรื่องครับที่ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเนี่ยเราก็ยังคงต้องทำตามที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ครับพี่น้อง
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรม 2 ซามูเอล บทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบห้า ด้วยกันนะครับ
สองซามูเอลบทที่หก ข้อหนึ่งถึงสิบห้า
ดาวิดทรงรวบรวมทหารทั้งปวงในอิสราเอลที่ถูกคัดแล้วอีกครั้งหนึ่งได้สามหมื่นคน และดาวิดก็ทรงลุกขึ้นไปกับประชาชนทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์จากบาอาเลยูดาเพื่อนำหีบของพระเจ้าขึ้นมาจากที่นั่นซึ่งเรียกตามพระนามคือพระนามของพระยาเวห์จอมทัพผู้ประทับเหนือพวกเครูบ และพวกเขาก็เอาเกวียนใหม่บรรทุกหีบของพระเจ้าและนำออกมาจากบ้านของอาบีนาดับซึ่งอยู่บนเนินเขาและอุตสากับอาหิโยพวกบุตรของอามีนาดับก็ขับเกวียนใหม่เล่มนั้นและบรรทุกหีบของพระเจ้านำจากบ้านของอาบีนาดับซึ่งอยู่บนเนินเขาและอาหิโยเดินหน้าหีบ ดาวิดกับพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของอิสราเอลก็ร่าเริงกันเต็มที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยเครื่องดนตรีและด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่รำมนากรับและฉาบและเมื่อมาถึงลานนวดข้าวของนาโคนอุตสาก็เหยียดมือออกจับหีบของพระเจ้าไว้เพราะโคสะดุด และพระพิโรธของพระยาเวห์ก็พุ่งขึ้นต่ออุตสา และพระเจ้าทรงประหารเขาที่นั่นเพราะความผิดของเขาเขาจึงตายข้างหีบของพระเจ้าและดาวิดก็กริ้วเพราะพระยาเวห์ทรงทลายด้วยการทำลายอุตสาจึงเรียกที่ตรงนั้นว่าเปเรตอุตสาจนถึงทุกวันนี้ ในวันนั้นดาวิดก็ทรงกลัวพระยาเวห์และตรัสว่าหีบของพระยาเวห์จะมาถึงข้าได้อย่างไรดังนั้นดาวิดจึงไม่ทรงยอมนำหีบของพระยาเวห์เข้าไปในเมืองของดาวิดให้อยู่กับตน แต่ดาวิดทรงให้เลี้ยวไปที่บ้านของโอเบดเอโดมชาวกัต หีบของพระยาเวห์ก็อยู่ที่บ้านของโอเบดเอโดมชาวกัตสามเดือนและพระยาเวห์ทรงอวยพรโอเบดเอโดมและครอบครัวของเขาทุกคน มีคนไปกราบทูลกษัตริย์ดาวิดว่าพระยาเวห์ทรงอวยพรครอบครัวของโอเบดเอโดมและทุกสิ่งที่เป็นของเขาเนื่องด้วยหีบของพระเจ้า ดังนั้นดาวิดจึงเสด็จขึ้นไปนำหีบของพระเจ้าจากบ้านของโอเบดเอโดมถึงเมืองของดาวิดด้วยความชื่นชมยินดีและเมื่อผู้หามหีบของพระยาเวห์เดินไปได้หกก้าวดาวิดก็ทรงถวายโคตัวหนึ่งกับลูกโคอ้วนตัวหนึ่งและดาวิดก็ทรงเต้นรำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยสุดกำลังของพระองค์และดาวิดทรงสวมเอโฟดผ้าป่านอยู่ดังนั้นดาวิดและพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของอิสราเอลนำหีบของพระยาเวห์ขึ้นมาด้วยเสียงโห่ร้องและด้วยเสียงเป่าเขาสัตว์
เหตุการณ์ที่กำลังจะได้อ่านด้วยกันต่อไปนี้ครับ ดูเหมือนว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย น่าจะดีแล้วทีเดียว แต่ปรากฏว่า มัน หักมุมฮะมันเป็นอะไรที่พลิกความคาดหมายแล้วบางทีมันอาจจะขัดใจคนดูนิดนึงถ้าเกิดว่าเราเอาบรรทัดฐานของเราเนี่ยไปตัดสิน นะครับเราก็พบว่า ดาวิดเนี่ยหลังจากที่ชนะสงครามมามากมายแล้วนะฮะดาวิดก็คิดว่าอืมถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ ทำให้ประชาชนนี่ใกล้ชิดพระเจ้าเหมือนกับที่ดาวิดใกล้ชิดพระเจ้าตอนนี้ก็จะไปเชิญ หีบแห่งพันธสัญญานะครับ กลับมาสู่เมืองหลวงนะครับซึ่งหีบแห่งพันธสัญญาเนี่ยทำไมไม่อยู่ที่เมืองหลวงคือยี่สิบปีที่แล้วนะฮะมีคนฟิลิสเตียเนี่ยมา เรียกว่าแย่งชิงหีบแห่งพันธสัญญาไปได้แล้วก็ พวกเขาก็เจ็บปวดมาครับคนฟิลิสเตียนะครับคืออยู่กับหีบพันธสัญญาไม่ได้ก็ส่งกลับมาด้วยเกวียนนะครับ ประเด็นก็คือว่าการที่คนฟิลิสเตียส่งกลับมาด้วยเกวียนเนี่ยเพราะเขาไม่รู้วิธีการส่งพระเจ้าก็เลยปล่อยปล่อยให้เขาทำไปเพื่อว่าหีบจะได้กลับมาได้ แต่คนที่รู้วิธีการเคลื่อนย้ายหีบแต่ไม่ทำตามวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยสิครับ เป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบต่อความรู้ที่ตัวเองมี พระธรรมยากอบบทที่สามเริ่มต้นขึ้นมาก็บอกว่าอย่าเป็นอาจารย์กันมากนักเลยเพราะเราทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นอาจารย์นั้นเนี่ยจะต้องได้รับการพิพากษาที่เข้มงวดกว่าคนอื่น คนที่รู้มากก็ต้องรับผิดชอบมากเช่นกัน <laughs> พอพูดอย่างนี้แปลว่าไม่ต้องรู้ใช่ไหมครับไม่ได้ครับพี่น้อง เราไม่สามารถจะบอกว่าฉันไม่ต้องการจะรับผิดชอบอะไรมากฉันจึงไม่อยากจะรู้อะไรเพราะว่าการรู้มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการรับผิดชอบอย่างเดียวในการรับผิดอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของการรับชอบด้วยความรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องมีอย่าปฏิเสธการรู้เพียงเพราะว่าเรากลัวว่า จะต้องถูกลงโทษหนักอันนี้มันเป็นความคิดของคนที่ คนเขลาคนขาดปัญญาก็จะคิดอย่างนั้นว่าไม่อยากจะรู้เพราะว่าต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่เราต้องคิดว่าเออเราต้องรู้และเราต้องระวังความรู้ของเราไปในเวลาเดียวกัน ที่จะไม่ทำผิดต่อความรู้เรื่องราวของพระเจ้าที่เรามีอยู่มันต้องแบบนี้ถึงจะเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับตอนนี้นะครับเขาก็หวังดีนะฮะ ต่อเรียกว่าบรรยากาศในการนมัสการคืออยากจะเห็นบรรยากาศนมัสการในการนมัสการเนี่ยดีมีหีบแห่งพันธสัญญาอยู่ท่ามกลางการนมัสการคนอิสราเอลที่กรุงเยรูซาเล็มนะฮะ ก็เลยไปเอาเกวียนใหม่นะ ข้อที่สามบอกว่าเขาก็เอาเกวียนใหม่ keyword นี่ก็อยู่ในคำว่าใหม่ด้วยนะครับเขาอุตส่าห์ทำในสิ่งที่ ดูเหมือนจะดีแล้วทีเดียวนะฮะแต่ปรากฏว่าถ้าเราไปกลับไปดูใน ธรรมบัญญัติเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าโมเสสได้ คือพระเจ้าบอกโมเสสให้บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าเวลาจะขนหีบแห่งพันธสัญญาเนี่ยต้องใช้เลวีเป็นคนขนแล้วก็ต้องใช้สี่คนหามเท่านั้น นะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการสัมผัสนะมันชัดเจนอยู่ในนั้นนะฮะแต่ตอนนี้พอเอาเกวียนขนเนี่ยมันก็ มีการใช่ไหมฮะทางทางมันตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีการเห็นชัดเจนพระเจ้าไม่ต้องการให้ใครไปสัมผัสหีบแห่งพันธสัญญาพระเจ้าต้องการให้รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์นะครับ ขนาดของหีบแห่งพันธสัญญาเนี่ยก็ความยาวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ยประมาณหกสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับก็ดูเป็นเหมือนกับนะฮะ เป็นกล่อง ที่มีความยาวนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ใน กล่องหรือหีบแห่งพันธสัญญาเนี่ยก็มีไม้เท้าของอาโรนนะครับอยู่ที่นั่นมี บัญญัติสิบประการสองแผ่นอยู่ในนั้นแล้วก็มีมานาซึ่งใส่โถไว้อยู่ในนั้นสามอย่างที่เป็นสิ่งที่เตือนใจคนอิสราเอลว่าพระเจ้าทรง นำพวกเขาออกมาจากประเทศอียิปต์อย่างไร อันนั้นคือ เป็นสัญลักษณ์แห่งการทรงสถิตอยู่ด้วยและ สัญลักษณ์แห่งการที่พระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองดาวิดต้องการสัญลักษณ์นี้กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มแต่เขาใช้วิธีการที่ผิดในการทำสิ่งที่ถูก น่าเสียดายนะครับ ถึงแม้ว่า เกวียนมันจะใหม่ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ต้องการ วันนี้พี่น้องกำลังใช้วิธีการที่ผิดใช้วิธีการที่ ขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้าในการพยายามจะรับใช้พระเจ้าอยู่หรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีมันจะใหม่ถึงแม้ว่าวิธีการมันจะใหม่เหมือนที่เกวียนมันใหม่ แต่ถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นคำบัญชาของพระเจ้า เรากำลังทำสิ่งที่ผิดอยู่ครับ แม้ว่าเราจะมีเจตนาดีสักเท่าไหร่ก็ตาม เราพบว่าน่าสงสาร คนที่ชื่ออุตซาเพราะว่าอุตซาเนี่ยอุตส่าห์พยายามทำในสิ่งที่ เอ่อมันน่าจะดูดีแต่เพราะว่าดาวิดเอง ไม่ได้ รอบคอบพอ ในการที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าผลกระทบ ที่ร้ายแรงเนี่ยมันจึงเกิดกับคนที่ปฏิบัติงานตรงนั้นนะครับนะเราก็พบว่าเมื่ออุตซาเนี่ยเอื้อมมือไปแตะหีบพันธสัญญาเขาก็เสียชีวิตนะ เพราะว่ามันถ้าเกิดว่าเขาไม่เสียชีวิตเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีที่ใครๆก็ไม่เห็นว่าเอ้ยพระบัญญัติของพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนใช่ไหมก็อันนี้ผมมั่นใจว่าอุตซาเนี่ยน่าน่าจะแบบในที่สุดแล้วก็พระเจ้ารับไปแหละเพราะว่าเขาก็ เจตนาดีแต่ว่าทำผิดนะเพราะว่าทำตาม คำสั่งของ organizer หรือว่าคนที่ดูแลตรงนี้อยู่ก็คือดาวิดเอง ผลที่ตามมาคือในข้อที่แปดครับและดาวิดก็กริ้วเอ้ยแปลว่าอะไรกริ้วคือโกรธนะฮะเพราะพระยาเวห์ทรงทลายด้วยการทำให้อุซาเนี่ยนะครับ ทำลายทำลายอุซาจึงเรียกที่ตรงนั้นว่าเปเรสอุซาจนถึงทุกวันนี้เปเรสแปลว่าแยกออกแล้วตอนนั้นอุซาถูก ชีวิตเขาถูกแยกออกนะครับนะ บริเวณตรงนั้นนะ ดาวิดนี่ทำผิดครั้งที่สองก็คือว่าหลังจากที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการวิธีการในการขนย้าย หีบพันธสัญญาแล้วเนี่ยพอพระเจ้า ไม่พอใจเนี่ยดาวิดก็ไม่พอใจคืนเออกล้าดีเนาะ คือหมายว่าไปโกรธว่าทำไมพระเจ้าประหารเขาอย่างนี้เขาตั้งใจดีนะอืม แต่ ข้อดีของดาวิดนะครับกลับใจเร็วมากฮะอาจจะ ศิลปินนิดนึงมีความเป็นอารมณ์ศิลปินบ้างเพราะว่าเป็นนักดนตรีนักดนตรีด้วยแล้วก็มีอะไรด้วยแต่ดาวิดไม่ได้อ้างเรื่องนี้นะครับนะผมพูดเองนะฮะเขาอาจจะมี ความเรียกว่า ถึงแม้ว่าจะ มีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือความรู้สึกแบบไม่พอใจนะที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่เขากลับใจเร็วนะฮะในข้อต่อมาเราบอกว่าในวันนั้นดาวิดก็ทรงกลัวพระยาเวห์อ่ะ เขาอาจจะรู้ไม่พอใจสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมตอบสนองแบบนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผลทำไมถึงเป็นอย่างนี้แต่ในเวลานั้นเขากลัวเขายำเกรงพระยาเวห์แล้วก็ไม่กล้าที่จะ ท้าทายอะไรพระองค์หรือว่าประท้วงพระองค์หรืออะไรแบบนั้นนะฮะ เขากลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะเอาหีบพันธสัญญาเนี่ย มา ไปสู่ที่ที่เขากำหนดไว้ตามเดิมที่ได้วางแผนไว้แต่ว่าเอาไปวางไว้ที่ บ้านของ โอเบดเอโดมชาวกัตสามเดือน นะครับ คือประมาณว่า <laughs> ให้คน ที่เมืองกัตนี่เป็นเมืองของคนฟิลิสเตียนะมันอยู่ที่ชายแดนนะครับก็ปรากฏว่าให้เขาเสี่ยงไปเลยโอเบดเอโดมก็ไม่มีทางเลือกนะครับพระราชาสั่งมาแล้วก็ตอนนี้สวามิภักดิ์อยู่ฮะก็ต้องรับนะแต่พระยาเวห์อวยพรโอเบดเอโดมฮะ คือเนี่ยเห็นชัดเจนว่าใครได้ ทำอะไรเพื่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะอวยพรชีวิตของคนนั้นใช่ไหม อย่างถูกวิธีนะพระเจ้าก็จะอวยพรชีวิตของเขาดาวิดเห็นเข้าดาวิดก็เออตกลงถ้า หีบพันธสัญญาอยู่ที่ไหนพระเจ้าอวยพรที่นั่นละอ้าวพวกเรากลับไปเอาหีบอีกทีนึง นะเขาก็ไม่ได้แบบว่าเข้มแข็งอะไรขนาดนั้นเขาก็มีความขึ้นลงขึ้นลงอะไรบ้างแต่ในเวลานี้เนี่ยถึงแม้สามเดือนผ่านไปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวิดน่าจะได้ทบทวนแล้วล่ะครับ ผมเชื่อว่าผมมั่นใจค่อนข้างจะมากว่าดาวิดคงจะกลับไปทบทวนในธรรมบัญญัติแล้วครับว่าวิธีการที่ถูกต้องในการขนย้ายหีบพันธสัญญาเนี่ยทำอย่างไรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลังจากนี้เขาทำถูกต้องแล้วครับนะครับ ในข้อที่สิบสามนะฮะบอกชัดเจนว่าและเมื่อผู้หามหีบของพระยาเวห์เดินไปหกก้าวเนี่ยเห็นไหมหามแล้วนะฮะไม่ใช้วิธีใช้เกวียนอีกแล้วนะฮะ เขาใช้วิธีตามที่ธรรมบัญญัติบอกไว้ให้เลวีเป็นคนหามนะครับเมื่อ หามไปครบหกก้าวนะฮะจะครบเจ็ดก้าวนี้ไปแล้วครบถ้วนแล้วนะ ดาวิดก็ทำเป็นสัญลักษณ์นะครับก็ถวายโคตัวหนึ่งกับลูกโค อ้วนตัวหนึ่งนะครับเป็นการแสดงการนมัสการขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีและปลอดภัยดีนะครับ และหลังจากนั้นข้อสิบห้าตอนท้ายก็บอกว่าดังนั้นดาวิดและพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของอิสราเอลก็นำหีบของพระยาเวห์ขึ้นมาด้วยเสียงโห่ร้องและด้วยเสียงเป่าเขาสัตว์นะ เรื่องราวน่าจะจบลงด้วยดีแล้วแต่ว่าแหมมันยังมีอะไรที่พลิกล็อกอีกทีฮะพี่น้องพบกับสิ่งนี้ได้อีกว่ามันจะพลิกล็อกอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามกันต่อนะฮะ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนครับในเวลานี้ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าบ่อยครั้งทีเดียวที่ข้าพระองค์มีเจตนาดีความตั้งใจดี ที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างเพื่อพระองค์ แต่ข้าพระองค์บ่อยครั้งไม่ได้ระมัดระวังที่จะทำสิ่งนั้นให้ถูกต้องตามพระประสงค์หรือตามบัญชาที่พระองค์ได้ทรงประทานไว้ให้ ขอทรงโปรดอภัยให้กับพวกข้าพระองค์และให้ข้าพระองค์กลับมาสู่ วิธีการที่พระองค์ได้ทรงโปรดบัญชาไว้ให้แนวทางที่พระองค์ทรงโปรดมอบหมายไว้ให้อย่าง ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับพระองค์อย่างชัดเจนกับพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์จะได้ไม่ต้องรับผลกระทบแห่งการ ทำตามใจตัวเองเพื่อจะเอาใจพระเจ้าแต่ว่าจะทำตามใจพระองค์เพื่อจะเห็นแก่ การที่จะให้เกียรติแด่พระองค์ด้วยการทำตามนั้นมากกว่าที่จะ ให้เกียรติแด่พระองค์ด้วย ความคิดของตัวเอง อธิษฐานขอการทรงนำขอการอภัยโทษและการปกป้องจากพระองค์ต่อไปการเสริมกำลังจากพระองค์ต่อไปด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องครับเมื่อได้รับชมรับฟังกันแล้วถ้าเห็นว่ารายการของ CGN ที วี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับทางช่องทางต่างๆของ CGN ที วี ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมเพื่อสิ่งนี้จะอวยพรและก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเช่นกันและที่แน่ๆก็คือว่า CGN ที วี เป็นพันธกิจของคนไทยอยากให้พี่น้องชาวไทยมีส่วนร่วมสนับสนุนในการอธิษฐานเผื่อและก็ถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนพันธกิจของ CGN ที วี ไทยนี้ด้วยนะครับ